Amari Boulevard ครับ มาชมอาหารของเขากันนะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบตาไปเลย ชมครับ ส่วนนี้ก็เป็น เป็นไข่ ออมเล็ตเนี่ยเราจะทำอย่างเงี้ยนะเข้าไป ทอดให้นะครับ มีคนทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เป็นอะไร โอ้โหน่ากินครับดูดิ สุดยอดเลยครับ แม่น่ากินจริงเอาไปใส่ในขนมปังนี้นะ หอมฉุย ปิดก่อนครับ ก็ เป็นมันอบนะครับ ผมและชอบที่สุดเลยเรื่องอาหารเนี่ยเรื่อง ชมวิวเรื่องโอ้นี่ครับก็เป็น แบบนี้นะครับ ไส้กรอก แบบต่างๆแล้วก็อบพร้อมกับพริกนะฮะผมว่ามัน หอมมาก น่ากินจริงๆผมกินได้หมดเลยครับเอาจริงนะ เป็นซุปครับ อันนี้น่าจะเป็นโจ๊กกุ้งนะบอกโจ๊กกุ้งกับ มิโซซุปมันคืออะไรวะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่เป็นโจ๊กกุ้ง ผมว่าบรรยากาศคล้ายๆกับเดินตลาดแต่ว่าเดินตลาดอาหารนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆว่าบุฟเฟ่เขามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไรอ่ะข้าวมันไก่อ๋อเป็นจานๆอย่างนี้เลยนะใครชอบข้าวมันไก่ครับ มีอะไรให้เลยข้าวผัดข้าวหอมมะลิแล้วก็ผัดวุ้นเส้น ข้าวผัดข้าวหอมมะลิผัดวุ้นเส้นนะ แล้วก็ส่วนนี้น่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับติ่มซำก่อน ว้าวฉุย แล้วก็อันนั้นเป็นข้าวกุ้ง แล้วก็ข้าวข้าวห่อ ปลาไข่ทอดไก่ผัดกระเทียมซูชิทอด นี่ปลาไข่ทอดเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น ไก่ทอดกระเทียมซูชิปลาไข่นี้ต้องทอดร้อนๆนะให้มันกรอบนิดนึงผมว่าถึงจะอร่อย ปลาไข่นี้โปรตีนเยอะนะครับมีไข่เต็มท้อง ต่อไปครับ ขนมปังชุบไข่ทอด หอมคล้ายๆแป้งทอดโดเรมอนนะ ซุปผักข้าวอินเดียข้าวอินเดียเป็นยังไง อ๋อซุปผักเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นข้าวอินเดีย อืมครับ นี่เป็นอาหารไปทาง ทางอาหรับนะเพราะว่าที่นี่แขกก็เป็นอาหรับเยอะนะฮะ ถั่วตุ๋นแกงมันฝรั่ง แล้วก็แกงถั่วเขียวนี่ถั่วถั่วตุ๋นแกงมันฝรั่งและถั่วเขียวแล้วก็เป็นขนมปังแล้วมีเครื่องอบ ขนมปังนะครับก็ บรรยากาศด้านบนตรงนี้ครับ โซนที่สองเนี่ยก็เป็นพวก คืออันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะผมจำไม่ได้คอนเฟกนะ มุสลีแห้งเออเนี่ยผมชอบนะกินใส่นมเนี่ยสุดยอดครับอร่อย มีนมให้มีขนมปัง ผมไม่ค่อยชอบกินขนมปังเท่าไหร่นะกินแล้วผมรู้สึกมันแห้งๆชอบกินพวกข้าวมากกว่านั่นนะMrHotsia เที่ยวสะใจ เจอกันใน ที่มันสะท้อน มีอะไรนะอะไรอะ เบคบุด เบคพุดดิ้ง ผมไม่รู้จักหรอกครับ แต่ก็น่าอร่อยมากนะคล้ายๆขนมหม้อแกงมั้ง ก็เป็นโซนผลไม้ครับเรากินเนี่ยจะเป็นผลไม้ ผลไม้ก็สดดีครับ อ๋อเจ๋งดีครับ ผมน่าจะมีโอกาสได้มาพักที่นี่บ่อยๆ <coughs> มูสลีโยเกิร์ตโยเกิร์ตน่ากิน ผมก็น่ากินหมดทุกอย่างครับ โอ้นี่ครับ ไอเนี่ยผมชอบกินคืออะไรอ่ะ อกเป็ดลมควันว้าว ผมอยากกินนี่มากเลยครับ ผมกินได้คนเดียวหมดครึ่งโลเลยนะ แม่แล้วแซลมอน แซลมอนดอง ก็แซลมอนลมควันบาสผมชอบมากเลยครับ สุดยอดครับที่นี่อย่างเดียวนี่ผมว่าคุ้มแล้วชีสนี่โหนะครับชีสเนี่ยไป กินแก้มนะโหชอบจริงครับอันนี้ผมชอบมากเลยอาหารผมชอบมาก แล้วก็อันนี้เป็นพวกของผลไม้รวมต่างๆนะ ดูครับอิตาเลียน ซาลามี่อย่างเงี้ยอร่อยมากมาก เนี่ยผมว่าเฮ้ยกินอะไรผมชอบกินหมดครับอร่อยดีครับ น่าจะเป็นพวกสลัดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบคอนหมู ซึ่งผมไม่ค่อยสนใจนะ แล้วก็นี่เป็นพวกไส้กรอกนะครับ ในบรรยากาศนะครับกลับไปตรงนี้นิดนึงครับ ชอบครับอันนี้คือผมชอบผมชอบนะแล้วก็ ที่ผมชอบอีกก็คือพวกนี้ก็ชอบมันมันมันอร่อยดี ชอบที่สุดคืออกเป็ดนะผม ผมชอบมากผมบอกว่านั่งผมต้องกินให้ได้นะครับ วันนี้มาถ่ายเฉยๆนะครับ ก็อิ่มมาแล้วนะครับเที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับเยี่ยม